ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
สาธุตลอดทางที่ท่านเดินนะครับสาธุตามพระพุทธศาสนานะครับแปลว่าดีแล้วเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับเป็นการอนุโมทนาบุญนะครับไปในตัวนะครับขอประชาสัมพันธ์เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวพอใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีต้นเสียงนำขึ้นมานะครับขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านอีก
ผมนี่เอาตั้งแต่กลางวันแล้วตั้งแต่เที่ยงแล้วดูพื้นที่ตรงเนี้ย
สาธุกันต่อเนื่องจนกว่าพระธุดงค์อยากร่ำรวยขอให้รวยมากกว่าที่ท่านตั้งใจใครอยากได้ยอดขายธุรกิจ
มีศรัทธาขอให้ศรัทธานี้จงเกิดเป็นประโยชน์ สาธุ จงเกิดเป็นประโยชน์กับครอบครัว จงเกิดเป็นประโยชน์กับหน้าที่การงานไม่ว่าโค้ชจะไปที่แห่งหนตำบลใดขอให้การความศรัทธาในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเป็นภาชนะรองรับตลอดชีวิตนะคะ สาธุ สาธุ แม่อนุขออนุญาต
ยกมือสอดไว้ มือสอดไว้ ลงนะอย่าลงนี่มือ
เอาสายลงมา
โอ้ยมาตรงนี้พอดีใจลำพบนี่
ลูกแรกหมดเหรอ
น้ำสาวเจ้าค่ะ
สวยค่ะ
ยังไม่เห็น
หนึ่งสองสาม
ติดคนอื่นไหนแม่นี่ไง คุณแม่มองนี่คุณแม่
ถ้ามีเวลานะเวียนมาทาง ตรงหน้ารถของน้องกิ่งเลยมีเวลา
ท่านนายอำเภอครับ
อยู่ข้างนอกนะครับ ตั้งกล้องครับผมขออนุญาตนะครับ
ลพบุรี
สูงไหม นั่นลง
เน้นมานำเลย อายุเท่าไหร่เนี่ยเน้นเนี่ย9 ขวบ
9 8 9 10 12 13
อืม
หลวงพี่น็อตอยู่ไหนหลวงพี่น็อต
ยืนทำใจก่อนก็ได้ครับ
ขอครั้ง
เป็นได้จอ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ยายเหมือนกันนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
อัฏฐังกิโก มัคโก เสยติดัม สัมมา วายา व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम् अप्पियेहि सम्पयोगो दुःखो पियेहि विप्पयोगो दुःखो यं पिच्छं नो लभति तं पि दुःखं भवतन्हा इदं खवे दुःखनिरोधगामिनी सेयत्थिदं सम्मा वाचा सम्मा
ฝากพระอาจารย์
कम्मन्तो।
ฮะว่าหยัง
ทอดแล้ว บุญมาฝากพระอาจารย์
มาถ่ายสองมือแล้ว เป็นเงาเนาะพระอาจารย์นะ
ใช่ยังไงพระอาจารย์ ใส่ผ้า
ตามไปใบสีตามไป
मरणं पि दुःखम् इदं इदं भो यायं तन्हा।